เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 11 มีนาคม 2568 เราจะมาแจ้งข่าวสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยกันนะคะ ล่าสุดเพจ Facebook พรรคเพื่อไทยได้อัปเดตชาวไร่อ้อยครม.ไฟเขียวจ่ายราคาอ้อยขั้นสุดท้าย ปี 2566/67 ที่ 1,404.17 บาทต่อตันอ้อย นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรได้เปิดเผยว่าคณะรัฐมนตรีเห็นชอบกำหนดราคาอ้อยขั้นสุดท้าย และผลตอบแทนการผลิต และจำหน่ายน้ำตาลทรายขั้นสุดท้ายฤดูการผลิตปี 66/67 11 มีนาคม 2568 นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีแถลงข่าวมติคณะรัฐมนตรีเรื่องกำหนดราคาอ้อยขั้นสุดท้ายว่าครม.เห็นชอบตามที่กระทรวงอุตสาหกรรมเสนอการกำหนดราคาอ้อยขั้นสุดท้ายและผลตอบแทนการผลิตและจำหน่ายน้ำตาลทรายขั้นสุดท้ายฤดูการผลิตปี 2566/67 เป็นรายเขต 9 เขตนะคะโดยมีราคาอ้อยขั้นสุดท้ายฤดูการผลิตปี 66/67 ในอัตรา 1,404.17 บาทต่อตันอ้อยและมีผลตอบแทนการผลิตและจำหน่ายน้ำตาลทรายขั้นสุดท้ายอัตราเฉลี่ยทั่วประเทศเท่ากับ 601.79 บาทต่อตันอ้อยรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้แถลงรายละเอียดเพิ่มเติมถึงมติคณะรัฐมนตรีดังกล่าวเพิ่มเติมนะคะถึงราคาอ้อยตามที่กระทรวงอุตสาหกรรมเสนอโดยมีอัตราเฉลี่ยทั่วประเทศดังนี้ 1. ราคาอ้อยขั้นสุดท้ายในอัตรา 1,404.17 บาทต่อตันอ้อยที่ระดับคุณภาพความหวาน 10 CCS 2. อัตราขึ้นลงของราคาอ้อยเท่ากับ 84.25 บาทต่อ 1 หน่วย CCS 3. ผลตอบแทนการผลิตและจำหน่ายน้ำตาลทรายขั้นสุดท้ายเท่ากับ 601.79 บาทต่อตันอ้อยในกรณีที่ราคาอ้อยขั้นสุดท้ายฤดูการผลิตปี 66/67 มีเขตคำนวณราคาอ้อยที่มีราคาอ้อยขั้นสุดท้ายต่ำกว่าราคาอ้อยขั้นต้นจำนวน 4 เขตก็คือ 2 3 4 และ 6 จึงต้องมีการชดเชยค่าส่วนต่างดังนั้นกองทุนอ้อยและน้ำตาลทรายจึงเห็นว่าการจัดเก็บเงินเข้ากองทุนในอัตราตันละ0 บาททุกเขตคำนวณราคาอ้อยเป็นไปเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ของกองทุนก็สามารถดำเนินการได้แต่ต้องคำนึงถึงสถานะการบริหารจัดการกองทุนด้วยทั้งนี้อก.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรหาแนวทางและมาตรการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตอ้อยในเขตที่มีราคาอ้อยขั้นสุดท้ายต่ำกว่าเขตอื่นรวมถึงยกระดับมาตรการลดการเผาอ้อยทั้งในรูปแบบการสนับสนุนการเข้าถึงเทคโนโลยีการกำหนดมาตรการจูงใจอย่างต่อเนื่องและการดำเนินมาตรการทางกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการลักลอบเผาอ้อยอย่างเคร่งครัดตลอดจนพัฒนาด้านเครื่องจักรกลการเกษตรที่ทันสมัยเข้าถึงง่ายอัปเดต 11 มีนาคม 2568